สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ผมจะมาเต้นให้ดูครับ การเต้นแบบตลกตลกนะครับไม่รู้ว่าตลกป่ะ รอสักครู่ครับ วันนี้ครับผมจะมา ไอ้นี่ครับ เต้นเพลงครับ รักตุ๊ดนะครับ ของพี่บี้เดอะสกาครับ ขอบคุณพี่บี้มากเลยนะครับ ที่ ขอบคุณที่ผมลงคลิปนี้นะครับ ต้องรอสักครู่ครับ ตอนแรกผมก็กะว่าจะไม่ใช้เพลงนี้หรอกนะครับ แต่มันต้องใช้จริงอะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวเพลงก็มาแล้วครับ เฮ้ยพี่เพลงมาเนี่ย ต้องปวดฉี่
ตูดด้านหน้ากระเทยด้านใน สตรีหลายใจ วันนี้ บี ขอมา
โอ้ยดูบอก
ยังเป๊ะ โอ้โหมีเขย่ากล้องด้วย
แบงกี้แบงกี้
ได้อะ
ก็มีแต่ช้ำซ้ำมาตั้งกี่หนทนแล้วไม่อยากทนทน
ไป
ใจ เขาหน้าตาไม่ดีเขา รักตัวซะเลยดีไหมเป็นยังไง
ง่ายง่าย
ไม่หวั่นไม่กลัว
เออแต่ว่าแถว
ประชดน้ำตาที่มันไหล
เดินสายเดียว
อกหักรักคุณ รักตนดีกว่าไหม
ทำได้
เจอความจริง
คือมันต้องจับเองป่ะ
ใช่ใช่ต้องจับ
เออคือแบบดูทำมือด้วยไง
เป๊ะก็ท่าเต้นจริง
รักจริงกี่คน
โอ้โห
อย่างเดียวกันผมไม่เหมือนกัน
ไม่มีตรงนี้ ลำบากนิดนึง
แค่นี้ครับ
โอ้